ว้าวยุงเยอะ
ยุงเยอะไหม
เยอะ
โอ้โหเหี้ยกัดหน้ากัดตา
ลุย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 ไม่อย่านานไม่อย่านานอย่าแช่ไอ้สัตว์ข้างนอกอยู่
โอ้โหยุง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 
เข้าไปแล้วปิดประตูด้วย
ไม่เห็นเหรอ
คุณผู้หญิง
คุณผู้ชาย
คุณอยู่ไหน
คุณอยู่ไหน
ออกมาดีๆจะออกไม่ออก
ใช่ทุกคนใช่
กินแม่งแต่เมื่อคืนนี่ อีสานกับใต้ผสมกัน
เฮ้ย
รู้สึกว่าในบ้านนี้มีเสียงผมคนเดียวผมไปขี้ก่อน
บ้านหลังนี้น่าอยู่
ใช่ใช่ทุกคนใช่200 กว่าท่านนะช่วยกันแชร์ให้หน่อยแชร์ให้ทีนะครับนะ
เข้าไหม
โอ้โหผมไม่ขึ้นหรอกเฮีย เฮ้ย ไอ้เบียร์
เออถ้ากลัวไปนอกเลย
ฮะ
ไปอยู่นอกเลยถ้ากลัว
ไม่ได้กลัว แค่ขนลุกเฉยๆเฮ้ย
ชัดเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ
ช่วยกันเคาะหัวใจให้หน่อยเคาะหัวใจให้หน่อยนะครับนะเคาะหัวใจรัวๆๆๆๆให้ทีนะครับนะเคาะไปเคาะไป เคาะหัวใจให้หน่อยเคาะหัวใจหน่อยแชร์ไปแชร์ไปแชร์ให้ดีนะครับนะ
หัวใจเขาจะหลุดมาเฮียเต้นแบบโอ้ยนี่ขนาดไอ้บอสสองคนนี่ช็อกเป็นช็อกเลย
ขอบคุณนะครับนะขอบคุณขอบคุณ เฮ้ย
เรื่องเสียงแปลก เรื่องเสียงแปลก
มันได้ยินเสียงอะไรอะ
เอาอย่างนี้ ใครกล้าเข้ามาอยู่คนเดียวไหม
เออกูไงมาดิ มาดิ กลัวซะที่ไหนอะเดี๋ยวกูเอาเนี่ย FC อยู่กับกูเพียบเลย
กูชอบเลย
ฮะ
มาดิเฮีย
บอก
มาสิ
บอกตามหมดเลย โคตร เนี่ย
ในไหนมึงกลัวกันในไหนมึงกลัวกันตรงไหน
นี่ในนู้นในตู้กระจก
เนี่ย เดี๋ยว
โอ้ดูกัน โอ้
ไอ้เหี้ยสี่คนเนี่ย
ไอ้
ยิบหาย
อุ้ย
อุ้ยนั่นไงเรียบร้อยเฉกแล้วเขาเล่นแล้วพี่สาวนี้ไม่ชอบเฮียแน่เลย หรือว่าอาจจะเป็น
เฮียเอา TikTok เข้าไปอยู่ข้างในดิ
ได้เหรอ
ได้เฮียไปเลยไปเชื่อผมที่เขาอยู่คนเดียวเลย
กูไม่มีไฟนะ
ก็ไม่ต้องใช้ไฟ
ไม่ใช่อยู่แล้ว
FC เคาะหัวใจไว้
เดี๋ยวเอาอะไร
มันมีอะไรวะเฮียเฮ้ยเฮียในนี้น่ากลัว
ต้อง
ไอ้เบียร์
อะไร
โอ้ไม่ต้องใช้เลยปิดด้วย มันสว่างไป
บีเฮ้ยมันมืด บี
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้ง
ใช่เสียงผู้หญิง
ไม่ได้ทิ้ง
เฮ้ยอย่าทิ้งนะ
ไม่ทิ้งอะส่องไฟให้อยู่ อะไร ส่องไฟอยู่
เฮ้ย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 
ไฟยังส่องไม่อยู่เลย
มาดิมาดิ ไหนอะ ออกมาเลย ไหนอะ ออกมา ไหนอะ คนตะบันหัวใจให้เฮียหน่อยนะเคาะหัวใจนี่เฮ้ย มืดหน่อยนะทุกคนมืดหน่อยแต่ก็ยังพอมองเห็นอยู่ ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปแชร์ให้เฮียหน่อยตะบันหัวใจไปเคาะหัวใจรู้ให้ทีนะครับนะนานๆจะมาไลฟ์ทีนะครับนะ โถ่ ไอ้เบียร์ เฮียแล้ว เฮ้ย โอ้โห ใครอะ เบียร์ ควรแชร์ให้หน่อยนะตะพันหัวใจให้หน่อยครับนะ เฮ้ย ไอ้เบียร์ ไอ้เบียร์ เฮ้ย ไอ้เบียร์ เข้ามาดิ ไอ้เบียร์ ออกมาดิ เฮ้ย ไอ้เบียร์ ไอ้เหี้ยชุดขาวไอ้วะ ไอ้เบียร์
อะไร
มึงไลฟ์อยู่เพจอะไร
หลอนแน่แม่เย็ด
หลอนแน่แม่เย็ดนะครับนะไหนเอาแล้วเพจมา
พูดหลอนให้ไม่เดี๋ยวก็ผิด
หลอนแน่แม่เย่นะครับนะ
เย็ดเย็ดเย็ด
หลอนแม่แม่เย็ด
ใช่อ่ะ
ฮะ
YES เย็ด
โยกไปนะครับโดดไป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 เพจนี้นะครับนะต่อเพจนี้นะครับนะ หลอนแน่แม่แคปไปแคปไป1 2 3 4 5 6 7 9 10ไปไปไปต่อไอ้เบียร์กูไม่เข้านะ